อย่างที่บอกไปครับ ในปี 2568 นี้ จะถือว่าครบรอบ 88 ปีกองทัพอากาศ และในโอกาสนี้ครับ กองทัพอากาศนั้นมีแผนนะครับที่จะจัดการแสดง และจัดโชว์ของกองทัพอากาศในภารกิจการครบรอบ 88 ปีของกองทัพอากาศ จึงทำให้ทางการจีนครับที่ได้มีการฝึก Falcon Strike กับไทย และได้มีการพบปะพูดคุยกับทางผบทอ.ไทยไว้ก่อนหน้านี้ ว่าจะมีการนำฝูงบินขับไล่ของตนเองนั้น เข้ามาทำการแสดงในประเทศไทยด้วย และครั้งนี้ครับได้มีการเดินทางมาอีกครั้งของคณะผู้แทนจากประเทศจีน เพื่อมาพบปะกับผบทอ.ไทย จะมีการพบปะอะไรกันบ้าง และจะพูดถึงการแสดงยังไงบ้าง เดี๋ยวแอดจะเล่าให้ฟังครับ ก่อนอื่นแอดก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในช่อง LEELiFE อยู่กับผมครับ LEEมีเรื่องเล่า เรื่องราวในวันนี้นะครับเป็นการรายงานของกองทัพอากาศ คณะผู้แทนจากกองทัพอากาศสาธารณรัฐประชาชนจีน ได้มีการเข้าสำรวจพื้นที่ครับ เป็นพื้นที่ที่เตรียมจัดการแสดงของคณะหมู่บิน august วัน เนื่องในวันครบรอบโอกาส 88 ปีของกองทัพอากาศ ที่จะจัดขึ้นนะครับ ทางการจีนนั้นได้มีการเดินทางมาในระหว่างวันที่ 15 ถึง 19 มกราคม 2568 Senior Colonel กูเคสง Assistant to Chief of Staff Central Theater Commander Air Force of PAL ในฐานะหัวหน้าคณะพร้อมเจ้าหน้าที่จากกองทัพอากาศประชาชนจีน เดินทางมายังประเทศไทย เพื่อประชุมเตรียมการและร่วมสำรวจพื้นที่ในการเตรียมความพร้อมสำหรับการจัดแสดงการบินผาดแผลง หมู่บิน august วัน เนื่องในโอกาสครบรอบ 88 ปีกองทัพอากาศ และครบรอบความสัมพันธ์ 50 ปีไทยจีน ณ กองบิน 6 และพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศ โดยคณะผู้แทนกองทัพอากาศสาธารณรัฐประชาชนจีน ยังเข้ามาเยี่ยมคำนับผู้บัญชาการทหารอากาศ เพื่อแสดงถึงความสัมพันธ์และมิตรภาพที่ดีต่อกันระหว่างกองทัพอากาศทั้งสองประเทศ ทั้งนี้การจัดการครบรอบ 88 ปีกองทัพอากาศนั้น มีกำหนดจัดขึ้นครับในช่วงวันที่ 7-8 มีนาคม 2568 ณ กองบิน 6 ดอนเมือง เพื่อนๆนะครับที่ใครอยากเข้าไปดูการโชว์การบินผาดแผลงของหมู่บิน august วันจากประเทศจีน ก็สามารถเดินทางเข้าไปดูได้ครับในวันที่ 7-8 มีนาคม 2568 นี้ แล้วนอกจาก august วันจากจีนแล้ว ก็ยังมีหมู่บินผาดแผลงครับเครื่องบินในประเทศไทยเราทุกแบบ ได้มีการนำมาโชว์ตัว ได้มีการนำมาบินโชว์ครับ เป็นการโชว์การบินผาดแผลงภายในประเทศเรา และเครื่องบินผาดแผลงที่ได้รับชื่อเสียงเรียงนามอย่าง august วันของทางประเทศจีน ที่จะนำเข้ามาแสดงโชว์ภายในประเทศไทยเรา และยังมีการเน้นย้ำครับถึงความสัมพันธ์กว่า 50 ปีระหว่างประเทศไทยกับประเทศจีน ซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่แอดเคยได้ทำไปเกี่ยวกับไทยนั้น จะต้องเจรจากับสองฝ่ายก่อนที่จะโจมตีใช้กำลังใช้อาวุธกับรัฐว้า ซึ่งนั่นก็คือประเทศจีนและก็อเมริกา อย่างแน่นอนครับ อเมริกากับไทยนั้นก็เป็นพันธมิตรกันมาอย่างยาวนาน ผบ.อินโดแปซิฟิกอนุญาตอนุมัติพร้อมสนับสนุนไทยหากไทยจะใช้กำลังโจมตีว้าแดง ทางประเทศจีนนั้น ยังไม่แน่นอนยังไม่ได้ยืนยันกับประเทศไทย แต่ทว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนนั้น มันค่อนข้าง ที่จะดีครับมันดีมากกว่าไทยกับเมียนมาถึงแม้ว่าเมียนมาคือประเทศลูกโอคือประเทศกันชนของจีน แต่ความสัมพันธ์ไทยกับจีน ความที่จีนนั้นต้องการไทยเข้าเป็นพันธมิตรแอดยังมองว่าไทยเหนือกว่าเมียนมาและไม่ใช่แค่เมียนมามันเป็นแค่ชนกลุ่มน้อย เราไม่จำเป็นต้องใช้กำลังรบเลยครับในการขับไล่กลุ่มว้า เราแค่สานสัมพันธ์อันดีกับประเทศจีน ให้พ่อของประเทศเมียนมาและชนกลุ่มน้อยสหรัฐว้านั้น ไปกดดันและบีบบังคับ ให้สหรัฐว้าหรือว้าแดงนั้นถอนกำลังออกจากพื้นที่ในประเทศไทยเพียงเท่านั้นครับ เราไม่จำเป็นต้องสูญเสียกระสุนเลยแม้แต่นัดเดียว ประชาชนในพื้นที่ ไม่ต้องเสี่ยงกับภัยคุกคามจากกระสุนและการสู้รบครับ มันไม่ได้มองว่ากองทัพเป็นกองทัพที่อ่อนแอ มันมองว่ากองทัพนั้นเป็นกองทัพที่ฉลาดหรือโง่เพียงเท่านั้นครับ ถ้าเอะอะไทยจะโจมตีเอะอะไทยจะใช้กำลัง ก็ไม่ต่างจากนักเลงหัวไม้ที่หัวร้อนขึ้นง่ายครับ มันต้องมีการมองไปให้ถึงภาพรวม มันต้องมองให้อย่างเด็ดขาด ให้เพื่อนๆนั้นลองใช้วิจารณญาณและมุมมองดีกว่าครับ ว่าไทยเรานั้นจำเป็นต้องใช้กระสุน เพื่อจัดการกับสหรัฐว้าแดงหรือไม่ ส่วนตัวแอดมองว่าตอนนี้ ยังครับยังไม่จำเป็น รอให้พี่ใหญ่อย่างจีน ไปกดดันครับไปบีบให้สหรัฐว้านั้นออกจากพื้นที่ ก่อนเสียดีกว่าครับ และด้วยการยืนยันถึงความเหนียวแน่นระหว่างไทยจีน ยังมีการส่งเครื่องบินขับไล่หมู่บิน august วันครับซึ่งเป็นหมู่บินที่มีชื่อเสียงมากนะครับในประเทศจีน เข้ามาบินโชว์ในประเทศ ของเราครับในวันครบรอบ 88 ปีกองทัพอากาศไทย ก็ต้องติดตามชมกันต่อไปครับว่ามันจะตื่นตาตื่นใจแค่ไหน นะครับสำหรับหมู่บิน august วันของทางประเทศจีนและหมู่บินของประเทศไทยที่จะเข้าร่วมในโอกาสครั้งนี้ด้วย วันที่ 7 และ 8 มีนาคม 2568 ณ กองบิน 6 ดอนเมืองกองทัพอากาศครับ เพื่อนๆเข้าไปรับชม โชว์การบินผาดแผลงของหมู่บิน August One และเครื่องบินของไทยได้ครับ วันที่ 7 และ 8 มีนาคมนี้ เจอกันณกองบิน 6 ดอนเมืองครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวเรื่องนี้อย่าลืมครับ เหมือนเดิมแสดงความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆผ่านใต้คอมเมนต์ครับแอดรอนความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆทุกคนอยู่ครับ ยังไงวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยแล้วกันนะครับ และที่สำคัญนั้นอย่าลืมกดกระดิ่งครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่แอดจะนำอัปเดตและเสนอให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันในอนาคตต่อไปข้างหน้าด้วยแล้วครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ